อยากจะให้กรุงเทพเป็นเมืองน่าเดินได้หรือเปล่า คลิปนี้เรามาแชร์ความคิดเห็นกันนะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO Planet นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สยามสแควร์นะครับ มองไปฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี ป้ายโฆษณา3มิติของค่ายมือถือนะครับ ทำเข้าท่าดีนะครับ หนุมานใช่ไหมฮะ ย่านสยามสแควร์ก็ถือเป็นย่านกลางเมืองที่มีความเจริญมากที่สุดจุดหนึ่งของกรุงเทพเลยนะครับ แต่ยืนถ่ายก็ขัดใจนะครับ ข้างบนมีรางรถไฟฟ้า เดี๋ยวมีเสาไฟ สายไฟเนี่ยนะฮะ มันทำให้ ถ่ายออกมาไม่ค่อยสวยนะครับ นึกไปนึกมามันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการออกแบบระบบเมืองเหมือนกัน อย่างที่ทราบกันดีว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกเลยนะ ที่คนอยากมาบางสาขาเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าบางคนบอกว่าถ้าไปดูให้ละเอียดในการจัดอันดับเนี่ย ถ้าเป็นเมืองน่าอยู่เนี่ยเราอยู่อันดับที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ คือมีคนอยากจะมาเที่ยวนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่นานๆ หรือว่าต้องมาทำงานในกรุงเทพเนี่ยก็อาจจะต้องเจอกับปัญหาระบบขนส่ง นะครับ รถติดความปลอดภัยในท้องถนน ซึ่งปัญหาพวกนี้คนไทยหรือว่าคนกรุงเทพเราก็รู้กันดีนะครับว่า เรายังต้องมีการ พัฒนาแก้ไขปรับปรุงกันอีกมากนะครับ อย่างเรื่องทางเดินเท้า การจะพัฒนาเป็น walkable city หรือว่าเมืองเดินได้เมืองน่าเดินอย่างเงี้ยนะครับ กรุงเทพมหานครเขตปทุมวันตรงสยามสแควร์เนี่ยก็กำลังมีการปรับปรุงครั้งใหญ่เลยนะครับ เป็นย่านที่จะต้องโชว์ความทันสมัยความเป็นสากลให้ทัดเทียมต่างประเทศนะครับ เพราะว่ามีห้างสรรพสินค้าโรงแรม 5 ดาวแหล่งช้อปปิ้งอยู่เนี่ยมากมายเลยทีเดียว มีจุดที่คล้ายๆต่างประเทศ ญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ วัยรุ่นก็ชอบมา เดี๋ยวจะเดินลงไปฝั่งสยามร้อนนะครับ จะให้ดูทางเท้าที่เขา เริ่มมีการปรับปรุงนะครับ จะเห็นว่า มีการออกแบบอย่างดีนะครับ ตรงฝาท่อหรือว่าตรงจุดเชื่อมต่อกับ บันไดรถไฟฟ้าหรือว่าทางซ้ายบันไดห้างร้านเนี่ยก็ค่อนข้างจะเรียบ แล้วก็ดูแน่นหนานะครับ ไม่เหมือนบางจุดที่เราเหยียบไปน้ำกระจายเลยนะครับข้างล่าง แล้วก็เวลาที่ตัดกับถนนเนี่ยก็จะ เรียบแทบจะเป็นระดับเดียวกันเลยนะครับ ก็เข้าหลัก Universal Design นะครับ แล้วก็เป็น walkable city นะครับ มันจะทำให้รู้สึกว่าเดินสบายนะ กลายเป็นรถนะครับ ที่จะต้องเป็นขึ้นเนินมาให้เสมอกัน ก็ทางแบบนี้ก็ให้ความสำคัญกับ คนเดินเท้านะครับ ทำให้เราสามารถเดินได้เรื่อยๆ บางจุดก็กำลังก่อสร้างอยู่ เห็นอย่างนี้เราก็อยากจะให้มี ทางเท้าแบบนี้นะครับ ในกรุงเทพเยอะๆเลย คือเราจะต้องลบล้างความคิดที่ว่า แต่ก่อนพอบอกว่าจะให้กรุงเทพเป็นเมืองเดินหรือว่าเมืองจักรยานเนี่ย หลายคนก็จะบอกว่าทำไม่ได้นะครับ เราเมืองร้อน อากาศร้อนแบบนี้ใครจะเดินหรือว่า ระบบผังเมืองกรุงเทพอะไรมันทำไม่ได้นะครับ แต่จริงๆเนี่ยทุกอย่างมันสามารถแก้ไขได้นะครับ อย่างเรื่องอากาศร้อนก็จริงนะครับ แต่ว่าในชีวิตประจำวันน่ะคนก็ต้องเดินอยู่แล้วนะครับ ตอนเช้าตอนเย็นไปทำงานไปโรงเรียนนะครับ อย่างบางจุดที่เราเดินบนสกายวอล์กรถไฟฟ้าหลายร้อยเมตรนะครับ เราก็สามารถเดินได้โดยไม่บ่นนะครับ เพราะว่าสกายวอล์กเนี่ยมันเดินสะดวกกว่า แต่ถ้าเราเดินทางเท้าข้างล่างเนี่ยนะครับ จะต้องคอยหลบ ฝาท่อหลบต้นไม้นะครับ หรือว่า จักรยานหรือว่ามอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นมาใช้ทางเท้า ตรงนี้เป็นในซอยเขาเรียกซอยอะไรนะครับ ด้านหลังก็จะเห็นว่ามีทั้ง การก่อสร้างถนนนะครับ อาจจะมีสาธารณูปโภคพวกท่อต่างๆนะครับ ย้ายสายไฟลงดินรวมถึงอาคารห้างร้างของเอกชนก็เปลี่ยนไปเยอะนะ บางทีก็จำไม่ได้เลย ก็ยังคงเป็นย่านที่วัยรุ่นยุคนี้นิยมมาแฮงเอาท์กันนะครับ ผมวัยรุ่นยุค 90 และบางร้านก็ไม่รู้จักนะสมัยนี้ ช่วงปีกว่าๆที่ผมทำช่อง BOO Planet นะครับ ก็เดินทางบางทีก็ บนท้องถนนเนี่ยก็เดินเท้าเนี่ยก็เจอปัญหาต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับ เอาแค่ย่านใกล้ๆบ้านที่ผมอยู่นะครับ แถวฝั่งธน แถวถนนเอกชัย หรือว่า แถวถนนเพชรเกษมบางแคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเย็นๆเนี่ยผมจะเดินเท้าสัก1กิโลเนี่ยปรากฏว่า มันไม่มีความสะดวกนะครับ ทำให้คนเนี่ยไม่ค่อยอยากเดินทั้งบางทีระยะทางมันไม่ไกลนะครับ คือมีทั้งอุปสรรคนะครับ สะพานลอยต้นไม้ ผิวฟุตบาทไม่เรียบ หรือถนนเส้นใหม่ๆเนี่ยตามชานเมืองนะครับ มีทางเท้าแต่พอถึงตรงที่เป็นสะพานข้ามคลองทางเท้าหายไปเฉยเลยนะครับ แล้วเราจะเดินต่อไปขึ้นสะพานมันก็จะอันตรายนะครับ บางคนขับรถอาจจะเคยเห็นนะบางถนนน่ะ ตอนเช้าจะมีคนออกกำลังกายนะครับ พอด้านซ้ายเนี่ยที่เป็นทางเท้ามันจะมีทางเท้าไม่ตลอดใช่ไหมครับ เขาจะไปวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายด้านในสุดอะ ติดเกาะกลางถนนซึ่งมันพอจะมีพื้นที่แต่ว่ามันอันตรายมากนะครับเลนในสุด หรือถ้าเป็นในซอยถนนส่วนใหญ่กรุงเทพก็จะมีแบบนี้นะครับ ถนนอะไรนะที่เพจทางเท้าก็บอกเป็น ตัว V อ่ะ คือถนนแบบนี้ออกแบบมาคือไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนเดินเท้าเลยนะครับ ไม่มีพื้นที่ให้ ผมเดินเนี่ยพอมีคนเดินสวนมา ผมก็ต้องเดินไปเหยียบไอ้ท่อกลมๆเนี่ยนะครับ เพราะว่าบนพื้นถนนเนี่ยมันก็ เสียวรถชนนะครับ นี่ก็เป็นอีกซอยหนึ่งนะครับ ซึ่งรถเยอะมาก บางบ้านเนี่ยอยู่ลึกแค่ 200 เมตรนะครับ ก็ต้องเรียกวินมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ เพราะความเคยชินนะครับ เดินมันไม่สะดวก คือจะบอกว่ากรุงเทพแย่ แต่ถ้าเคยไปพัทยาหรือว่าภูเก็ตเนี่ย ถนนนอกจากจะแคบแล้วก็ไม่มีทางเท้าแบบนี้เหมือนกัน ตัวอย่างที่ดีก็มีนะครับ อันนี้แถวสุขุมวิทจำซอยไม่ได้นะครับ พอจะเป็นทางตัดกับถนนนะครับ ทางเท้าเขาก็จะทำลาดลงมาเกือบเสมอพื้นดินเลย นอกจากเรื่องอุปสรรคทางเท้าแล้วนะครับ ก็ยังมีเรื่องความปลอดภัยนะครับ บางถนนเนี่ย ถึงมีฟุตบาทกว้างนะครับ อย่างถนนเพชรเกษมแถวบางแคหรือว่าไปทางหนองแขมเนี่ยนะครับ ลองเดินแค่1กิโลเนี่ยแทบจะไม่อยากเดินอีกเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีมอเตอร์ไซค์แล้วก็จักรยานขึ้นมาบนฟุตบาท คือไหนจะต้องคอยดูทางอุปสรรคบนทางเท้าฝาท่อต้นไม้สะพานลอยอะไรนะครับ ก็ยังต้องคอยเสียวหลังอ่ะมันจะมาเฉี่ยวตูด คือการให้จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาใช้บนทางเท้ากับคนเดินเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่เข้าท่าเลยนะครับ โดยเฉพาะในเขตเมืองนะครับ แล้วก็จะมีทั้งแบบ มาทางเดียวกันแบบสวนทาง คือคาดเดาได้ยากมาก เดี๋ยวเลี้ยวเข้าออกจากซอย เลี้ยวออกจากซอยนะครับ คือเดินแล้วเราจะต้องพะวงหน้าพะวงหลังตลอดเลยนะครับ ก็มีเรื่องที่เขาแชร์กันขำๆใช่ไหมบอกมีคนรวยจากการ เอามือถือเนี่ยไปคอยถ่ายภาพมอเตอร์ไซค์ ที่ขึ้นมาวิ่งบนทางเท้าจนได้รางวัลนำจับใช่ไหม เดือนหนึ่งก็หลายตังค์เลยทีเดียว ผมจริงๆถ้าอยากทำมั่งก็ได้เยอะนะครับ แต่ว่ากลัวถ้าไปบ่อยๆแล้วเดี๋ยวเขาจะจับได้ <laughs> เพราะที่เห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น local นะครับ คนท้องถิ่นวินมอเตอร์ไซค์ไรเดอร์ส่งของพนักงานสะดวกซื้อ เดี๋ยวนี้ก็ส่งนะฮะ ก็คือจะบอกว่ามันใกล้ตัวเรานะครับ มันคือพวกเราทุกคนนั่นแหละ ในภาพรวมและการที่ต้องขึ้นมาขี่บนฟุตบาทเนี่ยก็ เกิดจากปัญหาการออกแบบระบบจราจรนะครับ ไม่ใช่มองว่าคนชอบฝ่าฝืนกฎหมายจะต้องจับให้หมด แล้วมันจะแก้ไขปัญหาได้นะ เพราะบางจุดก็เข้าใจว่าถ้าไม่ฝ่าฝืนหรือว่าย้อนศรขึ้นมาวิ่งบนฟุตบาทเนี่ย มันจะต้องอ้อมไกลหรือว่าอาจจะไปไม่ได้เลยนะครับ คือวิธีการแก้ปัญหาจราจรของเมืองที่มีผังเมืองไม่ค่อยดีแบบกรุงเทพเนี่ยนะครับ จะมีซอยตันเยอะๆเนี่ย ก็จะต้องให้คนมาใช้จักรยานมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถขนาดเล็ก มันถึงจะเข้าซอยลัดซอยทะลุ ที่เป็นซอยขนาดเล็กได้ เพราะว่าเราไม่สามารถเวนคืนถนนให้รถใหญ่ผ่านไปได้นะครับ ในหลายๆจุด อย่างในต่างประเทศเนี่ยทางจักรยานกับ ทางเดินเนี่ยมันจะ คู่กันไปเลยนะครับ แต่คือต้องแยกกันนะครับ ไม่ใช่ให้จักรยานมาวิ่งบน ทางเดินเท้า พอมีทางจักรยานและทางเดินเท้าเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจการค้าขายริมทางเนี่ยบูมขึ้นมาขายได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่า คนเดินหรือว่าจักรยานเนี่ยมัน ใช้พื้นที่ในการจอดรถไม่มาก มีถนนตามชานเมืองหลายสายในกรุงเทพนะครับ ที่ทำทางเท้าไว้กว้างเลยนะครับ แต่ว่าคนเดินก็ไม่ค่อยมี อาคารร้านค้าริมถนนก็ซบเซา จริงๆแล้วแบบนี้นะครับ สามารถแบ่งพื้นที่ ให้เป็นทางจักรยานหรือทางมอเตอร์ไซค์ที่เป็นสวนทางกันได้นะครับ แล้วก็ ฟุตบาทสำหรับคนเดินก็ไม่ต้องกว้างมาก แต่แยกเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ แล้วก็ ทางจักรยานทางมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับทางในซอยในหมู่บ้านนะครับ ทำให้ คนในซอยหรือในหมู่บ้านเนี่ยสามารถขับรถออกมาริมถนนเพื่อมาซื้อของนะครับ จับจ่ายใช้สอยได้โดยไม่ต้อง เกรงว่าจะขึ้นฟุตบาทและโดนจับหรือว่า สวนทางถนนใหญ่เป็นอันตรายนะครับ เด็กๆก็ขี่ออกมาได้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆคิดเรื่องการไปเชื่อมต่อกันทีละเขตนะครับ มีทางจักรยานไปจอดไว้ที่ป้ายรถเมล์หรือว่ารถไฟฟ้านะครับ ตรงนี้แถวบางปูใช่ไหมสมุทรปราการ ไม่ได้เป็นเขตเมืองนะครับ แต่เขาทำเป็นทางจักรยานไว้ยาวเลยนะครับ แล้วก็จะแยกกับทางเดินเท้าด้วย ขับจักรยานมาจอดแถวป้ายรถเมล์เพื่อขึ้นรถไปทำงานไปโรงเรียนต่อ มันก็จะ เชื่อมต่อการเดินทางนะครับ ในสวนสาธารณะเดี๋ยวนี้ก็แยกนะครับ ทางจักรยานกับทางเดินจ็อกกิ้ง ในต่างประเทศนะครับ การออกแบบระบบการจราจรนะครับ ก็จะให้ความสำคัญกับ คนนะครับ การเดินเท้า มากที่สุดเลยนะครับ มากกว่ายานยนต์ต่างๆ แต่บ้านเราเนี่ยยังสลับกัน คือเวลาคิดอะไรเนี่ย คนเดินเนี่ยจะเป็น nothing นะครับ มองไม่เห็นเลย ไม่ได้มองเห็นเป็นส่วนหนึ่งของระบบการคมนาคม ไม่มีส่วนใช้ในการคำนวณอะไรเลยนะครับ อย่างรถติดก็ ผลักให้จักรยานมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาใช้บนฟุตบาทนะครับ หรือเวลาเราข้ามถนนสี่แยกนะครับ เห็นไหมบางทีเราได้ไฟเขียวแล้ว แต่ว่า ก็ต้องคอยระวังพวกเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดอะไรแบบเนี้ย หรือพวกสัญญาณไฟข้ามถนนที่เป็นทางม้าลายนะครับ ที่ไม่ใช่ตามสี่แยกเนี่ย ยุคแรกๆที่มีตามท้องถนนนะไม่ค่อยมีใครจอดให้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นแต่ว่าเราก็ยังได้ข่าวการสูญเสียอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ การปฏิบัติตามกฎจราจรให้ถูกต้องเนี่ยต้องปลูกฝังให้ทำกันจนเคยชินนะครับ ไม่ใช่ว่า ทำเพราะว่า กลัวผิดกฎหมายนะครับ หรือว่าต้องทำเพราะว่าอ๋อตรงนี้มันมีกล้องนะมีเทคโนโลยีคอยจับได้ เวลารถหยุดให้คนข้ามถนนก็ไม่ต้องหันมายกมือไหว้นะครับ การขอบคุณที่ดีก็คือการ ใส่ใจนะครับ รีบเดินไป เท่านั้นก็จะเป็นการให้เกียรติคนที่เขาจอดให้นะครับ อันนี้เป็นที่สิงคโปร์นะครับ สัญญาณข้ามถนนเนี่ยถ้าเป็นคนพิการหรือว่าคนสูงอายุเนี่ยมีบัตรมาแตะนะครับ ไฟเขียวเนี่ยมันจะนานกว่าปกตินะครับ สุดท้ายสำหรับคนเดินถนนเนี่ยก็ต้องเป็นระบบเหมือนกันนะครับ บางคนเนี่ยไม่รู้ว่า ในเมืองไทยเนี่ยเราเดินข้ามถนนเนี่ยชิดไปทางไหน ท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆรู้ไหมฮะ เคยมีเป็นชื่อเพจขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะ ประมาณเดินชิดขวาในสถานีรถไฟฟ้า ก็คือกรุงเทพใช้ชิดขวานั่นเองนะครับ การที่เราจะชิดไปทางไหนมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราขับรถชิดซ้ายเราก็จะต้องเดินชิดซ้ายนะครับ คือแล้วแต่เราจะเลือกเราจะกำหนดนะครับ แต่ก็ต้องเลือกเอาอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าคนเยอะเนี่ยมันก็จะต้องจัดระบบ ที่สิงคโปร์ก็ขับรถชิดซ้ายเหมือนประเทศไทยนะครับ แต่ว่าเดินเขาก็ชิดซ้ายนะครับ ส่วนที่ญี่ปุ่นเนี่ยแล้วแต่เมืองนะครับ มีทั้งชิดซ้ายชิดขวา ซึ่งของเราอาจจะไม่ค่อยซีเรียสนะครับ อย่างไปงานเกษตรแฟร์ คนเยอะเขาก็จัดการจราจรให้คนเดินชิดซ้าย คืออาจจะสัมพันธ์กับเครื่องหมายจราจรบนพื้นถนนนะครับ แต่คนก็ยังเดินมั่วๆอยู่ หรือว่าหลายปีก่อนนะครับ ผมเคยได้ยินข่าวสะพานลอยแถวรังสิตอ่ะ มันจะมีขนาดแคบมากนะครับ เดินสวนกัน2คนอย่างเงี้ยนะครับ แต่บริเวณนั้นคนเยอะ คือกว่าจะข้ามถนนจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะครับ คือส่วนหนึ่งก็คือคนเยอะ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือ คนมักจะคิดว่าการเดินเนี่ยมันไม่ต้องมีหลักจราจรนะครับ เดินมั่วได้ ซึ่งมันก็เป็นความเคยชินของนิสัยคนไทยเราด้วยนะครับ ที่ ชิลๆอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องมีกฎอะไรหรือว่าไม่ต้องเข้าคิว เพราะในสมัยก่อนหรือว่าตามต่างจังหวัดเนี่ยผู้คนมันยังไม่เยอะนะครับ บางอย่างมันก็ยัง มั่วๆได้ ซึ่งฝรั่งหรือว่าต่างชาติเนี่ยที่มาอยู่เมืองไทยบางทีเขาก็ชอบนะครับ รู้สึกเอ๊ะสบายดีนะครับ แต่ พอเป็นสังคมเมืองหรือว่าตรงไหนที่อยู่กันเยอะๆนะครับ เราก็ต้องเอา ระบบมาใส่นะครับ แล้วก็ต้องปฏิบัติตามหลักสากล แล้วหลายอย่างคนไทยเราก็ทำได้นะครับ ไม่ต้องด้อยค่าตัวเองนะครับ อย่าง เข้าคิวขึ้นรถไฟฟ้า สมัยก่อนเนี่ยบางคนไม่เชื่อว่าเราสามารถจะทำได้นะครับ อย่าง ที่เรียนให้ทราบแต่แรกว่าชอบมีข้ออ้างว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็อยากจะให้มันเกิดขึ้นกับเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ จะได้พัฒนา ไปได้ไกลกว่านี้นะครับ อย่างการขึ้นรถเมล์เนี่ยขึ้นประตูหน้าลงประตูหลัง คือถ้าทำได้มันก็จะสัมพันธ์กับ การ จัดระเบียบการ เข้าคิวขึ้นรถลงรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเทคโนโลยีแตะ ประตูหน้าออกประตูหลังทำให้เกิดความเคยชินนะครับ หรือว่า เรื่อง ระเบียบวินัยการจราจร ทั้งผู้ใช้รถแล้วก็คนเดินเท้าที่เราได้พูดกันในคลิปนี้นะครับ แล้วการที่จะเป็น walkable city เมืองน่าเดิน นอกจากเรามีระบบทางเดินเท้าที่ดีแล้วนะครับ เราก็จะต้องมีแลนด์มาร์คหรือว่าสถานที่ต่างๆของแต่ละจุดที่เราจะไปนะครับ ไม่งั้นไม่รู้จะเดินไปไหนนะครับ ทางเดินดีแต่ว่าไม่มี สถานที่แหล่งท่องเที่ยวแหล่งพักผ่อนนะครับ ที่จีบกันก็สำคัญนะครับ ความสะอาดของถนนคูคลองนะครับ แล้วก็ต้องเชื่อมต่อกับระบบขนส่งอื่นๆได้ดีนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม BOO Planet ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ